สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะคะ หมูแดดเดียวนะคะหมูหมัก ป๋าโนชน์โคตรอร่อยนะคะวันนี้ จะมาทานกับส้มตำ สั่งส้มตำมาแล้วนะคะ นี่หมูส้มสูตรโบราณ หมูส้มนี่นะคะจะเปรี้ยวไม่หวานนะคะ อร่อยมากเลยนะคะติดมันกระดูกอ่อนกรุบๆนะคะ หมูส้มนี่จะเนื้อนุ่มมากเลยนะคะจะมีรสชาติเปรี้ยวไม่หวานนะคะอร่อย ขายอยู่
ตื่นไง จะตื่นไง
วัดขุนอินทประมูลนะคะวันนี้ใครสนใจก็มาซื้อไปชิมได้นะคะกิโลละ150 บาท
ป้ายัง
มีบริการทอดฟรีนะคะแล้วก็ มีให้ชิมรสชาติก่อนว่าจะชอบแบบไหนนะคะ อันนี้เป็น หมูแดดเดียวนะคะหมูหมักสูตรแดดเดียวจะมีรสชาติ ไม่เค็มเกินไม่หวานเกินนะคะตัวนี้ไม่เปรี้ยวนะคะเนี่ยดู นี่นะคะน่าทานมากเลยนะคะ ตัวนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะซื้อไปฝากคุณตาคุณยายซื้อไปฝากลูกหลานได้เลยนะคะทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะทานกับ ส้มตำก็อร่อย ทานกับข้าวสวยก็ได้นะคะ ตัวนี้เนื้อนุ่มมาก อร่อยค่ะ สนใจนะคะก็สั่ง ไปขายกันก็ได้ไปทานก็ดีนะคะ สั่งไปทานก็อร่อยนะคะสั่งไปขายก็มีรายได้นะคะมีรายได้ดีด้วยนะคะ สนใจก็ inbox มาที่ Facebook ป๋าโนชน์โคตรอร่อยหรือเพจนะคะหมูส้มป๋าโนชน์โคตรอร่อยนะคะ เนี่ยวันนี้ซื้อมาทานกับส้มตำเพราะว่า มันเข้ากันนะคะ ส้มตำปูปลาร้า เจ้านี้เขาตำอร่อย ตำอร่อยมากเนี่ยค่ะ หมูแดดเดียว ลวง2 รอบนะคะ หมูส้ม ตัวนี้เปรี้ยวนะคะ ใครทานเผ็ดได้ ทานกับพริกนะคะ แซ่บ แซ่บเวอร์ จริง อร่อยมาก หมูส้มหมูแดดเดียวป๋าโนชน์โคตรอร่อย สนใจ inbox สั่งไปทานได้นะคะ ส่งทั่วประเทศนะคะ วันนั้นส่งไปเชียงใหม่ ความจริงต้องถึงประมาณ 4 ทุ่มเนาะ อันนี้ถึงเช้าเลยนะคะ แต่ว่าลูกค้าบอกว่า ประสบผลสำเร็จมากนะคะ หมูยังเย็นเชียบเลย เพราะว่าเราจะอัดฟรีซไปให้เลยนะคะ สำหรับกรุงเทพนะคะ 2 ชั่วโมงถึง นะคะ เชียงใหม่ก็เนาะตามที่รถบัสเขาขี่ประมาณ 10 กว่าชั่วโมง ในเขตจังหวัดอ่างทองนี่นะคะลพบุรีเนี่ยครึ่งชั่วโมงก็ถึง นะคะคิดกิโลละ150 บาท ส่วนค่าส่งเนี่ย ลูกค้าต้องจ่ายเองนะคะ ก็แล้วแต่ระยะทางเริ่มต้นที่ 50 ไม่เกิน 200 บาทนะคะ สนใจ inbox ที่ Facebook ป๋าโนชโคตรอร่อยหรือว่าเพจ หมูส้มป๋าโนชโคตรอร่อยได้นะคะ วันนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนสวัสดีค่ะ